YouTube คนบ้านนอก
สวัสดีครับเพื่อนๆครับผม วันนี้เราจะมาตกเบ็ดนะครับผม ตกเบ็ดตกปลานะครับผม ปลาตะเพียนนะครับผม แต่มันปลากดก็กินด้วยนะครับผม นี่ส้วมเน่าครับผม ส้วมที่มันร่วงที่มันเสียนะครับผม เดี๋ยวเรามาตกกันนะครับ แล้วก็มาดูกันนะครับผม ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับ ส้วมที่ร่วงนะครับผม ส้วมเสียแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเอามาทำเหยื่อนะครับผม นี่ครับผมใช้อยู่สามขอนะครับเพื่อนครับ แล้วแต่สะดวกที่จะใช้นะครับผม ขอประมาณเบอร์ 3 นะครับผม เบอร์ 2 เบอร์ 3 นะครับผม ประมาณนี้ครับผม เวลาขอมันใหญ่นะครับผม เดี๋ยวมันดูดไม่ติดนะครับผม นี่ครับ ผมก็จะแทงเข้าไปแบบนี้เลยครับ นี่ครับ มันก็จะเอาขอออกมาด้วยนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราก็เอาขอของเรานี่นะครับ ฝังไว้นะครับผม นี่ครับ ฝังเลย เกาะไว้นี่เลย ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามันมาตอดส้วมนะครับผม ถ้ามันมาดูดนะครับผม มันก็จะติดนะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวตอนเย็นๆมาดูนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราไปวางกันก่อนเลยนะครับ แต่มื้อนี้ทำใหม่อีกห้าคันนะครับผม ทำใหม่ห้าคัน แล้วก็อันเก่ามีอยู่สี่คันนะครับผม แต่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับผม ณ ตอนนั้นนะครับเพื่อนๆครับ นี่เลย นี่ครับเพื่อนๆครับ จมก็ได้นะครับผม ไม่จมก็ได้นะครับผม ไม่เป็นไรครับ ตะเพียนมันกินไอ้พวกกินพืชกินหญ้ากิน มันตอดอยู่แล้วนะครับผม แต่ผมก็แปลกใจด้วย วันนี้โดนไอ้กดไปสามตัวนะครับ สงสัยอยากกินส้ม <laughs> เดี๋ยวรอติดตามรับชมตอนที่มายามนะครับ โดนอีกแล้วครับ โดนอีกแล้วครับเพื่อน น่าจะใหญ่นะครับผม นี่ครับ ตะเพียนเนี่ยนะครับ <coughs> ค่อนข้างทุลักทุเล ใหญ่ครับผม เรียบร้อยครับ ถ้าไม่ใช่ตัวตักที่ตักนะครับเพื่อน ตะขอเหล็กครับผม นี่ครับ ผลงานครับผม ใช้เกือบเกือบโลครับผม นี่หลุดแล้วครับผม พูดไม่ทันขาดคำ ถ้าไม่ตักนี่เรียบร้อยครับผม ครับ ตะเพียนกินส้มครับเพื่อน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube คนบ้านนอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ